จำหน่ายอุปกรณ์เกมและจอยเกมเล่นคอมลุยเกมฟีฟ่าออนไลน์สามจัดส่งทั่วประเทศ ร้านไอเดียดี ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยจ้า ร้านเสื้อพิมพ์ลายลีเจนด์จัดจำหน่ายเสื้อยืดพิมพ์ลายราคาถูกไม่มีขั้นต่ำหนึ่งตัวเราก็ทำรูปนักเตะในตำนานรูปนักเตะที่ท่านชื่นชอบ หรือรูปตัวเองรูปการ์ตูน หารูปมาเองได้เราทำได้หมด ลิงก์อยู่ด้านล่างแล้วจ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับพี่เหมียวอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาเหมือนเดิมเลยกล่องการลงทุนมันต้องมีความเสี่ยงอย่างแน่นอนนะคะ นี่เลยเราได้ไอดีมาจากน้องมอสนั่นเองนะคะ น้องมอสผู้ไม่ประสงค์ออกนามออกสื่อนั่นเอง เพราะว่ามีความเขินอายนะคะอ่ะอันนี้คือพี่เหมียวก็เคยเปิดไปแล้วนะ ก็จะได้มาประมาณนี้นะคะ ก็มาเปิดซ้ำกันอีก แต่ว่าเหมือนเดิม ในเมื่อไม่มีการ์ดเงินพี่เหมียวก็จะต้องเปิดแบบว่าการ์ดนำร่องนั่นเองนะเออสไนเดอร์ออกไปเห็นไหม เอาตัวแย่ๆออกไปก่อนต่ำเตี้ยเลี่ยดินเนี่ยออกไปเลยออกไปเลยนะอ่าแบบว่าเปิดการ์ดนำร่องไว้ก่อน นี่โอ้โหเป็นไงฟิลินลามเห็นนะไป ทีนี้ล่ะเรามาลุ้นของจริงแล้วสองใบนี้นะคะอ่าทีนี้ก็จะมาลุ้นเบอร์เบสเลยทีนี้พี่เหมียวจะก็จะมาเปิดทีละใบเลย ก็หวังไว้ว่ามันจะได้ดีนะน้องบอสตัวแรกอือฟันเก่า ทำเตี้ยเลี่ยดิน พอๆกับสไนเดอร์เลยอะตาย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 โอ้ย ตัวที่สองหวังว่าคงไม่เป็นญาติพี่เหมียวนะ ข้างบ้านเนี่ยอเวสโอ้ย หนักกว่าอีก บิโลอ่ะ คืออะไรอ่ะ ไม่เข้าใจเลยอ่ะ ได้มาคือแบบ สุดๆอ่ะ ถ้าใบสุดท้ายตำนานไม่มานี่คือ มหากาพย์ของคำว่าเจ๊งของพี่เหมียวเลยนะโอ้โหตายตายน้องมอส เย้ มาแล้วตำนานรอดตายแล้วเห็นไหมกุลินหัวทอง <laughs> ไม่ใช่นะคะ คือวันเดอร์ลาม่านั่นเอง โอ้โห ก็ดีใจกับน้องมอสไปด้วยเลยนะคะ นี่ได้ตำนานอ่ะโหเมื่อกี้เกือบใจแป้วอ่ะ คือเปิดมาแม่งสองตัวได้ต่ำเตี้ยเลยเนาะ <laughs> แต่ได้ใบนี้มาก็ถือว่าโอเคนะคะ ก็ดีใจกับน้องมอสด้วย อย่าลืมยังมีคลิปต่อไปอยู่นะคะ กด ซับสไครบ์ รอกันไว้เลยนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย